สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบิดสุผู้สุคนเข้าสู่ช่องของบ่จิต อุทุมพรพี่น้องกับมื้อนี้พี่น้องบ่จิต ซื้อข้าวสารเนาะพ่อพี่น้องเนาะซื้อข้าวสารไปให้ พ่อคอนสวรรค์เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็พอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็อยู่ฮ่องกงพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ชื่อว่าแม่ทวีจิตเนาะเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้บ่จิตจำนวนหนึงเลยพี่น้องให้ซื้อข้าวสารเนาะข้าวสาร ห้าสิบโลนี่พี่น้องสองสอบแล้วก็จะมอบเงินให้เพิ่นอีกพันหนึ่งพี่น้องก็ดีใจนำเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ก่อนอื่นก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายเนาะเจ้าก็โอเคเลยพี่น้องก็ไปติดตามรับชมกันอยู่ที่เฮือนเพิ่นกันเลยเนาะพ่อพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่ก็โอเคเลยพี่น้องโอเค เจ้าก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะตอนนี้ก็บ่จิก็มาฮอดเฮือนพ่อเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็บ่จิก็ย่อข้าวสารไว้ให้เพิ่นได้เด้อพี่น้องแล้วก็สิเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะเจ้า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  เฮ้ยพ่อสบายดีพ่อสบายดีเจ้า
จ้าสบายดี
เจ้าก็เป็นจังไดอยู่จังไดอยู่เฮือนติมื้อนี้ติ
เออ
เนาะลูกก็ ย่านพ่อบ่อยู่เฮือนหั่นนะ
นี่เข้าป่า
เข้าป่าติ
ตัดพื้นตัดรั้วไปหาบน้ำ
โอ
ปลูกผักกิ้น นั่นแหละอาชีพไปรับจ้างหมู่
รับจ้างแบบไดพ่อ
รับจ้าง ขนข้าวมัดข้าวซอยหมู่
อืมก็กินอ๋อกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
พอได้กิน กินก็กินแกงอันนี้แกงอันน่ะ
เก่งยัง
เอ่อแกงหน่อไม้ส้ม
เก่งน้ำไม่ชมอันนี้แหละ
แกงหน่อไม้ส้มมันอันนั้นแหละกิน
อันนี้บ่แนวกินนะพ่อ
แม่นแหละ
อืมเก่ง
กินกับผักกับหญ้าไป
เก่งน้ำไม่ชมแบบนี้ติโอ้เนาะพ่อเนาะก็เป็นก็แซ่บอยู่พ่อ
พอได้กินพอได้ขาย
บ่แซ่บก็กินนะมันบ่มีเนาะพ่อเนาะ
มันบ่มีได้เฮ็ดหยัง
อืม
ก็ว่าหน่อไม้ก็หมดแหละ
เบิดเนี่ยเนาะ
เอาแล้วก็หันเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
โอ้
กินไปนี่นะตัดพื้นตัดรั้วปลูกผักกิน
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
ก็บ่สิทางหันทางนี่ก็บ่ได้ทางเมียนั่น ให้หนูมาส้นเด้ปลูกมันต้น
อืม <laughs> กินกินไปซะแน่เนาะพ่อเนาะ
ใส่กระแทบเอา กินไปซั่นนะ
เจ้า
เอาซ้ำซาบ่มันสุดซะ ซ้ำซาตาย ว่าจัดไป
โอ้ยบ่ตายเนาะโอ้ยอยู่ไปโดนๆเด้พ่อเอ้ย ก็มื้อนี้เนาะพ่อเนาะก็มี
เจ้า
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นก็อยู่ฮ่องกงพุ่นแหละเพิ่นก็ชื่อว่าเมธวีจิตเนาะ
เจ้า
เพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้ลูกจำนวนหนึ่งเนี่ยมาซื้อข้าวสารสองสอบเนาะ
เจ้า
แล้วก็ จะเป็นเงินจำนวนหนึ่งเด้อพ่อเด้อ
เจ้า
ก็ลูกก็สิมอบให้พ่อเลยเนาะเจ้าเจ้า
เจ้าเจ้าเจ้า
เงินจำนวนหนึ่งพันบาทเนาะให้พ่อเก็บไว้เด้อพ่อเด้อ
เจ้า
ก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นเนาะพ่อเนาะ เจ้าเจ้าเจ้า ก็อวยชัยอวยพรให้เพิ่นได้พ่อ
อ่า ตอนนี้ต่อไปเด้อ ให้พวกบ่าวนี่แหละแต่ละคนบุญขับนำสู่
<laughs>
ความเจ็บจะให้ได้ความไข้จะให้มี
เจ้า
ให้มีแต่ความผาสุกกายสบายใจ
เจ้า เจ้า
เอออโหสิกรรมให้พวกผู้ใหญ่พวกผู้เฒ่าพวกผู้แก่รุ่นน้องรุ่นนง ขอให้โชคมานร่ำรวย
เจ้า
ให้อยู่โครงการนี่ไปนาน
<laughs> สาธุเนาะพ่อเนาะ
ๆอ่า ให้ถึงเลขสามตัวห้าตัวเด้อ
อ่า
อีพ่อโจมเอ้ย
<laughs> เนาะพ่อเนาะ
เจ้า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 
เจ้าเจ้าเจ้าก็โอเคเด้อพี่น้องเอ้ยก็ดี
ปลูกผังกินนี่แหละ
เจ้าก็ดีใจ
ให้กลับมาเด้อ
<laughs>
ยามเฮ็ดปวก หน่อไม้
บ่อึดบ่พ่อ
โอ้เอาเป็นหาบพุ่นเลย
อ๋อ
พอได้กินเลย
เจ้าก็ลูกมามื้อนี้ลูกก็บ่ได้ซื้อหยังมาเด้อเนาะก็ซื้อซื้อตามเงินพอหั้นนะก็
อันนี้ก็จิ
อ๋อ
เด็กไปซื้อสังกะสีเก่าเขาแล้ว
อ๋อเงินส่วนนี้นะพ่อ
เจ้า
อืมก็ก็มัน
ซื้อพริกไปได้เป็นงัว
อ๋อแม่นแล้วพ่อเอ้ยก็ซื้อของกินนำเด้อพ่อเด้อ
ซื้อกิน
เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวที่ไรนะกินปลาทู
<laughs> กินปลาทูเนาะ
เท่านั้นนะ
เจ้าก็หาโดนๆเทื่อพ่อ โดนๆเทื่อหาซื้อกิน ใส่ท้องเนาะก็
เจ้า ก็ได้หยวกขี้เก่าออกนะ
<laughs>
แต่สิซื้อยากินแน่ปลาปลาเมียน
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า ก็ดี
นั่นนี่ขอ ทักทายน้ำนนน้อยหนึ่งนะ
แบบไหนเนาะพ่อเนาะ อืม
แต่ว่าลูกเต้ากับสี่สาวผู้เนาะเขามาจอบพ่อแน่อยู่ในซิโน่นี่เด้อ
เจ้าเจ้า อ๋อ
อยู่น้ำแม่เขาหันข้างปราสาทเมืองนี่
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า
คุ้มสาม
เจ้า
บ้านโน้นกี่กิ้ง
อ๋อ
ข้างปราสาทจีนปราสาทหลวง สี่สาว
อ๋อ
เสือลูกหัน เอ่อนางดารวัน นางพันมหา
อ๋อ อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า
นางโมเมนางกุ้งนาง
เจ้า
ก็พอมาจอบนี่
เจ้าก็เพิ่นถ้าเพิ่นได้ยินก็อยากให้เพิ่นมาเนาะพ่อเนาะ
เจ้าจะให้มาเบิ้งนี่แหละมาเบิ้งมาแย่งพ่อนี่แหละ
ก็ <laughs> เจ้าคิดฮอดเนาะพ่อเนาะ
เอา
เจ้าเจ้า
ลูกสี่สาวเลี้ยงจนใหญ่เสียดแนวใด
เจ้า
อันนี้เห็นแต่ลูกเพิ่นกายชิวชิว
อืม
ลูกเฮาเราบ่เห็นหน้าจักคนโอ้ยเฮา
เจ้าเจ้า
เฮาบัดชั่วส่ำใดทุกข์ส่ำใดเลี้ยงลูกจนใหญ่ก็ขอเมตตาแหน่อโหสิกรรมให้ลูก ถ้าคอนสวรรค์ผาสวัสดิ์นี่คือว่าบ่มีประวัติที่ข้าตีบีโบยคงผู้ใด
อืม บ่มีบ่พ่อบ่มี
บ่เคยลักบ่เคยเล่ม
โอ
อยู่กับกุมเฮ็ดเอง
้ เจ้าเจ้าเจ้า
ปลูกดอกก็ไม้
เจ้าก็
เขาว่าดินเฮือนดินซานอยู่ในเมืองเอื้อยกับแม่ลงมาขายเอาเบิดล่ะ
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า
เขาว่าขายแล้วก็แบ่งปันกัน
<laughs>
อันนี้เฮาก็บ่าวแต่ละคนช่วยเหลือนี่สาธุกินบ่ให้บกตกให้ลง
เจ้าสาธุเนาะพ่อ
ตกน้ำบ่ให้ไหลตกไฟบ่ให้ไหม้เด้อ
เจ้าสาธุเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าก็เรื่องข้าวเนาะพ่อเนาะก็เรื่องข้าวนี่พ่อบ่ได้มีข้าวสารกินบ่
บ่
แบบว่า
มีแต่ไปซอยเขาแล้วเขาตักให้เป็นถุงยางแล้วมามากิน
มากินบ่แบบข้าวสารแบบมันอ๋อแต่แต่ตอนนี้มีข้าวแห้ไว้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
มาเท่านั้น มีอยู่
อ๋อ
เพิ่นตักให้ไปเมื่อวาน
อ๋อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เจ้า
แต่ถ้าถ้าเราบ่ได้ไปช่วยเพิ่นเนาะถ้าเราบ่มีก็
เจ็ดมื้อเลยไปซอยเพิ่นนั่นได้ขนเข้าลุยน้ำมาได้
อ๋อ <laughs>
พอได้แหน่จักสอบ
อ๋อเนาะ
อันนี้พอได้แต่มากินข้าวมืดย่างมาก็เป็กเหล้าหั่นก็เชื่อยยาสูบซองหนึ่ง
อ๋อ
เหล้าตุกหนึ่งก็แปดพันกีบหนึ่ง
อืม
นักซอยเพิ่นน่ะได้จนมืดผู้
เราก็เฮ็ดไปเนาะพ่อเนาะเราก็บ่มี
น้อยผู้แข้งขาจนบาดเบิดมัดเข่าขนเข่าลุยน้ำ
เจ้า พอเลี้ยงเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราเองเนาะ
เรื่องปากเรื่องท้องเขานั่น
เจ้า
ปลามันก็ย่าลงไปซอยเพิ่นเพิ่นก็เอาปลามาให้กินไปซิวบ่ได้กินเฮ็ดปลาแดกเกลือเกลือแล้วก็เฮ็ดปลาแดก
อ๋อ เฮ็ด เฮ็ดปลาแดกบ่เจ้าเจ้าเจ้า
ปลูกปอกปลูกพังกินนี่แหละบ่าวเอ้ยถ้าว่าตามโบราณเพิ่นว่าหั่นนะหกสิบปีบ่ต้องไปฆ่าห้าสิบปีบ่ต้องเอาเมีย
เพราะ
ก็สิแม่นอยู่
แม่นบ่บัด <laughs> แม่นบ่
แม่นเลย
<laughs> เจ้าเจ้าเจ้าอ้าก็ดีใจพ่อมื้อนี้ก็ข่าวดีเนาะมื้อนี้เนาะเพื่อสิเบิดเพื่อสิเบิดข้าวอัน
เจ้า เมื่อนี้แปดคำที่ว่า
แม่
วันศุกร์เบิดมื้อ
จ้าวันศุกร์วันมื้อหอยมื้อนี้
จ้าจ้าจ้าอย่าให้ติดเด้อพยาธิโควิดเด้อให้ห่างหายออกไปเด้อ
เจ้าคือกันพ่อก็
จ้าจ้าจ้า
ก็เพื่อเบิดนี่ก็เฮาก็อ๋อคือสิดีเติบเนาะพ่อเนาะ
เจ้า
อืมเนาะพ่อ
ว่ากุ้มแล้ว
เจ้าเจ้าคนเดียวกินนี่เท่าไหร่พ่อ
กุ้ม เดือนห้าเดือนหกพู้นแล้ว
ฮอดพุ่นบ่พ่อ
ฮอดเด้
อ๋อ
ลังเทื่อนี่หนึ่งเข้านี่มา สองจอกเนาะ
อ๋อ
ได้สามมื้อมื้อที่สามแล้วแกงกิน
โอ้เห็นแบบนั้นเดี๋ยวดิ
แกงกินได้ข้าวแห้งบ่ได้ปลาได้เพิ่นมาให้นะเพิ่นมาตัดตอไม้
อืมข้าวแห้ง ข้าวแห้งแบบใดพ่อ
ข้าวแห้งเพิ่นมาตัดตอไม้แล้วเพิ่นจกให้
บ่บ่ได้ปะเลย
บ่ได้ปลาได้ตัก
เบิ่งพอเอาเอามาให้ลูกเบิ่งดูหาข้าวข้าวเป็นไดเนาะ
นี่ข้าวแห้งเพิ่นนะ
อืมปะไว้เทิงพุ่นบ่พ่อน่ะ
ตากแห้งมันแห้งเลยนะนี่
บ่อันนี้คือข้าวกินบ่เบิดบ่พ่อ
ข้าวเพิ่นได้อันนี้
บ่
ข้าวเพิ่นมาให้พวกมาตัดตอหมอกตอไม้แล้วเพิ่นให้
อ๋อเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็กินข้าว
เออ
นี่พอพอตักได้แล้วพ่อสิเฮ็ดได้ได้กินพ่อเนี่ย
แกงนะแกงกิน
แกงกิน
บุถูบ่ทันแล้วแกงกิน
อ๋อ
ใส่เกลือเป็นนัวกับพริกพอ เฮ็ดคือข้าวเปียกเฮานี่แหละ
โอ้ อืมเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอาข้าวที่ว่าเฮานึ่งไว้เนาะพ่อเนาะนึ่งไว้แล้วเอาไปตากแดดไว้เนาะ
เจ้า อืม
แล้วก็เอามาต้มมาแกงกินเนาะ
ของ ของเพิ่นเอาให้
อืม ก็เฮ็ดแบบนี้เนาะพ่อ
บ่ได้ทิ่มนะ
บ่ได้ถิ่มเนาะ
บ่
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้
โอ้ยนั่นแหละยังว่า
โอ้เห็นแล้วก็พ่อพี่น้องเอ้ย ก็สงสารเพิ่นอยู่เนาะ
แกงกิน
เจ้าเจ้าก็กินไปได้เห็นว่าก็เนาะ
ได้ได
กิน <laughs> อยู่แต่
กินไปอยู่ไปนี่แหละ
อยู่แต่มีตามเกิดเนาะพ่อโอ้ ก็
เมื่อนั้นก็ปลูกฝังกินเมื่อนั้นก็เฮ็ดเหยียบน้อง
อืม
มีเหงื่อมีแห้ง
เจ้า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 ก็โอเคได้อซั่นเนาะพ่อเนาะก็คือว่าเนี่ยก็มื้อนี้ก็
เจ้า
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยก็เฮาก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ
โต ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้เด้อบ่าวเอ้ย
เจ้า เจ้าเจ้า
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
เจ้า
อย่าให้อยู่ไปนานๆอยู่ใน
<laughs>
เขาสิเอิ้นบริษัทก็บ่แม่นบ่
บ่แม่นเนาะก็
ตัวนี้ของการช่วยเหลือที่
เจ้าเจ้าเจ้า
ให้อยู่ไปนานๆเด้อ
เจ้าสาธุเนาะก็โอเคแล้วพ่อเออ
ให้ได้ ให้ได้แฟนผู้ฮู้สู้ผู้งามเด้อ
<laughs> สาธุเนาะ
ได้เฮือนสองชั้นก็พอแล้ว
เออ
ได้ดินตอนหนึ่ง ได้รถคันหนึ่ง พอ
สาธุเอาพ่อ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ลูกก็สิได้ขอตัวกลับเนาะพ่อเนาะ
เจ้า
ก็ จังใดก็ให้พ่อสู้ชีวิตต่อไปเนาะ
สู้ได้พอ
เจ้าก็เป็นกำลังใจให้พ่อเนาะ
เจ้า
เจ้าก็โอเคเนาะพ่อเนาะเจ้าสบายดีพ่อสบายดี
เจ้าสบายดี
เจ้า
สบายดีสบายด
เจ้าเจ้าเจ้า
ี
<laughs> ก็โอเค
มันยืนมันยืน
เจ้าสาธุเนาะเจ้าเจ้า
อืม
ก็โอเคเลยพี่น้องเอ้ยก็บ่จิตก็สิได้ขอตัวกลับเนาะก็สิขออนุญาตถ่ายเฮือนอีกรอบก็คือเว้านั่นอันนี้คือเงินที่ว่าเอาให้นี่พ่อว่าอยากซื้อสังกะสีมาบ่พ่ออ๋อเนาะเพิ่นก็อยาก
เจ้า แม่นแหละแม่นแหละ เจ็ดแผ่นน่ะ
เจ็ดแผ่นบ่นี่ตกอยู่ตกอยู่ในเจ็ดแผ่นบ่พ่อ
เจ็ดแผ่นเพราะว่าสิม้างตัวนี้ออก
อืม เพิ่นก็บ่ไหวแล้วเนาะพ่อเนาะเราต้องเอาสังกะสีใส่เนาะ
สังกะสีนะแล้วก็ตะปู
เอา เจ้าก็อยู่บ่ได้ดอกมันร้อนเด้พ่อต่ำๆนี่เนาะ
ไว้อยู่บ่ได้นะอยู่ในผัดกองขี้เหงื่อกินข้าวกับปลาทูนี่นะ
อ๋อ
แมงวันนี่ ถือว่า ว่าบ่นั่นนั่นโคตรแมงวันเลยแหละ
อ๋อ
ขันนอนเปลยังบ่ได้นะ
โอ้
รีบเขาเลย
เจ้าเจ้าโอ้มันนั่นเนาะพ่อเนาะ
เจ้า
เจ้าก็ คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยผักผักของเพิ่นก็ปลูกไว้แบบนี้เนาะ
แม่นแหละนะ อันน่ะบัวแบง
อ๋อ อ๋อผักบัวเนาะพ่อพี่น้อง
อันนี้ให้ก็มั่งออก
เจ้าเจ้าเจ้า
อยากได้ตัวนี้ละตัวนี้มงนี่ละ
ก็ เพื่อนของเพิ่นก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็ไม่ <laughs> นี่คือเสาโอ้โหนี่นะ <laughs> ออกออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยนะเสาก็มีมุดพร้อมนี่เนาะ มีมุดมีปลวกพร้อมพี่น้องเอ้ย เนี่ยมีแต่ มีแต่มุดเฮ็ดเฮือนนี่เนาะเสาเนาะมันก็เป็นแบบนักหัวเนาะพ่อเนาะคือละหัวนี่เนาะ
แม่นละ
อ๋อ โอ้นี่ก็จะเอาสังกะสีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่นละชื่อจังกะสีจังกะสีเก่าคนนั้นละ
อืม ใหม่บ่แล้วเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ยมึงนี่เสาของเพิ่นข้างนี้ก็ บ่ได้ลักหัวดีพี่น้องเอ้ยลักหัวนี่ นะไผใหม่บ่ได้เนาะ เจ้าเจ้าเจ้าก็โอเคเลยพี่น้อง
เออเป็นข้อมันสู้บ่เอ้ย
อ๋อ
ช่วยผมยังสู้
เจ้าก็ อันนี้ก็จะเป็นผักที่พอปลูกไว้พอตัวนี้ก็
ถูกต้อง
อ๋ออันนี้อันต้นต้นหมักต้นหมักเพชรเนาะนี่เนาะต้นพริก
แม่นละแม่นละ
อ๋อเพิ่นก็ปลูกใส่กระถางแบบนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เอา
ที่ดินขึ้น
<laughs> เอาขี้ดินใส่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็หดแล้วก็
อ่า
ใส่ กินเวลาปรุงแต่งอาหารเนาะพอเนาะ
เจ้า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 
อ๋อ ผู้มีฮอดหมกสอกหมกถั่วพี่น้อง สวนของเพิ่นนั่นก็พ่อพี่น้องเอ้ย ถือว่าเพิ่นก็มักปลูกมักผังอยู่เด้พี่น้องเอ้ยก็ปลูกซ้ำ
ทำแห้งนี่เลย
<laughs> ซ้ำแห้งเนาะว่าได้ก็เนาะ
แม่นละ
อืม จ้า
มีแต่คือเดี๋ยวนี้คือแต่อยากได้ได้เดี๋ยวนี้
ๆโอ้หากเฮ็ดซ้ำเราเฮ็ดได้เนาะพ่อเนาะอยากได้อยู่แต่ว่า
ว่าจะไปตัดไม้มาแน่ฝัดบดแห้งแน่อยากเห็ดทานกองทาน
เจ้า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 ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะตอนนี้บ่จิกก็ได้มอบข้าวให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ดีใจเนาะ บ่จิตก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ข้าวสารสองสอบพุ่นเด้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิกินเบิดเนาะ เพื่อสิกินเบิดสองสอบก็คือสิโดนอยู่พี่น้องก็ต้องขอบบุญขอบคุณแม่ที่วิจิตรหลายหลายเนาะที่เพิ่นได้ส่งเงินมาให้ ซื้อข้าวแล้วก็มอบเงินให้เพิ่น จำนวนหนึ่งก็ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะก็ต้องขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อสาธุเจ้าก็โอเคได้พี่น้องก็บ่จิตก็มอบเงินให้เพิ่นเนาะก็เพิ่นก็บอกว่าเงินพันหนึ่งนี้ก็เพิ่นว่าสิทยอยซื้อ หนักๆของเพิ่นก็อยากได้สังกะสีแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเหลือจากสังกะสีก็สิซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัวนี่แหละพี่น้องของใช้ของเพิ่นเนาะ อ่า <laughs> ดีใจนะเพิ่นพี่น้องก็โอเคเลยพี่น้องก็ตอนนี้ก็บ่จิตก็สิได้ขอตัวกลับเนาะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมบ่จิตตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็ต้องขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายเจ้าก็ท้ายนี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพ่อพี่น้องเนาะเจ้าสบายดี